ย่านเสาชิงช้าเขามีร้านอาหารร้านอร่อยร้านเด็ดเยอะมากขนาดนี้เลยอะแล้วร้านอร่อยก็อยากบอกต่อไม่อยากเก็บไว้คนเดียวกันที่ร้านแรกร้านนี้โกโก้อร่อยมากที่อร่อยมากเข้มข้นถูกต้องสมกับชื่อร้านตามนั้นเลยจริงๆ
เริ่ม
แล้วเขามีโกโก้ให้เลือกหลายประเทศเลย มื้อเที่ยงนี้ขอฝากท้องไว้กับร้านหมูแดงนายชุนคืออร่อยถูกต้องดูแบบมีความคลาสสิกอะหมูแดงหมูกรอบแล้วเด็ดมากตรงน้ำราดเขานี่แหละจริงคือสามารถเดินเล่นตามซอกซอยไปเรื่อยๆได้เลยเพราะเขามีแต่ร้านอาหารน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอย่างร้านนี้นะเราเดินผ่านเห็นเขาบอกว่าหมดแล้วคือชิฟฟ่อนเขาขายดีมาก
เอาจริง ไอ
แต่เรามีโอกาสได้ลองพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนอันนี้คืออร่อยฟินสุดๆ ร้านนี้คือเด็ดมากเลยได้ดาวมิชลิน7 ปีซ้อนของจริงครับผม เราสั่งเป็นข้าวหน้าไก่เมนูเด็ดจะบอกว่าอร่อยมากนุ่มฟินทั้งข้าวทั้งไก่เลยย่านเสาชิงช้าทั้งทีก็ต้องแวะร้านป้าปากแดงกันสักหน่อยเติมน้ำหวานให้ร่างกายมันสดชื่น
ไม่
อากาศร้อนๆแบบนี้จะได้boost boost boost อ่ะไปต่ออย่าหยุดร้านปากหม้อภูพานร้านนี้อาหารเวียดนามเยอะมากแอดสั่งหลายเมนูเลย คือจะบอกว่าอร่อยจริงทุกเมนูอ่ะวันนี้ขอปิดจบด้วยร้านมนนมสดร้านดังร้านโปรดตลอดกาลด้วยขนมปังปิ้งแบบฟินๆอ่ะตามไปกินไปอิ่มอร่อยกันด่วนๆเลย